สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูก็จะมาชวนนักเรียนไปทำกิจกรรมร่วมกันนะคะเกี่ยวกับศาสนาต่างๆในประเทศไทย นะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนกันนะคะ ครูก็ให้นักเรียนเตรียมหนังสือวิชาสังคมนะคะ ดินสอยางลบนะคะปากกาให้พร้อมนะคะสำหรับที่จะทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ นักเรียนเตรียมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะนักเรียนเตรียมเรียบร้อยแล้วเนี่ย เรามาทำกิจกรรมร่วมกันเลยนะคะก็คือนักเรียน เปิดหนังสือนะคะกิจกรรมหน้า 11นะคะเกี่ยวกับศาสนาต่างๆในประเทศไทย นะคะ นักเรียนมาดูกันนะคะก็จะมีเกี่ยวกับพุทธประวัติ แล้วก็ประวัติศาสดาของศาสนาต่างๆที่มีอยู่ในประเทศไทย นะคะอย่างศาสนาพุทธเนี่ยนักเรียนเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้ว ใช่ไหมเอ่ยเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะนับถือ พระพุทธศาสนากันนะคะ และนอกเหนือจากพระพุทธศาสนาก็จะมีศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาพราหมณ์ฮินดู นักเรียนพร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะเรามาทำกันเลยนะคะ นักเรียนสามารถที่จะตอบร่วมกับครูได้เลยนะคะ ดูพระพุทธศาสนา นะคะพระพุทธศาสนาเนี่ยก็คือ ศาสดาของศาสนาพุทธเนี่ยก็คือพระพุทธเจ้า นะคะ ทรงมีพระนามเดิมว่าสิทธัตถะ ใช่ไหมเอ่ย ใช่เก่งมากนะคะคนที่ตอบเก่งมากเลยนะคะ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยประสูติเมื่อวันขึ้น15ค่ำเดือน6ใต้ต้นสาละณลุมพินีนะคะอยู่ระหว่างกรุงกบิลพัสและกรุงเทวหะ นะคะแล้วก็ในเวลาต่อมาเนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยได้ตัดสินพระทัยออกผนวดเพื่อหาหนทางดับทุกข์นะคะแล้วก็พระองค์ก็ ทรง ตรัสรู้นะคะหลักอริยสัจสี่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันขึ้น15ค่ำเดือน6นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือพระองค์ก็ เป็นไงคะออกเผยแพร่พระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็ทรงปรินิพพานในวันขึ้น15ค่ำเดือน6เช่นกันนะคะ ท่านเนี่ยได้เผยแพร่ศาสนา พุทธเป็นระยะเวลา 45 ปี นะคะ ต่อไป ก็จะเป็นศาสนาคริสต์ใช่ไหมคะศาสนาคริสต์ศาสดาของศาสนาคริสต์คือใครคะนักเรียน คือใครเอ่ย ก็คือพระเยซู นะคะ พระเยซูศาสนาคริสต์เนี่ยถือกำเนิดที่ดินแดนปาเลสไตน์ประเทศอิสราเอลนะคะ ซึ่งพระเยซูเนี่ย ประสูติที่เมืองเบเลเฮมนะคะในกรุงเยรูซาเล็มประเทศอิสราเอลเมื่อวันที่ 25 ธันวาคมนะคะคศ 1 บิดาชื่อว่าโยเซฟมารดาชื่อว่ามาเรียนะคะ พระเยซูเนี่ย ก็คือสอนให้มนุษย์เนี่ยมีความรักต่อกัน มีความเมตตากรุณาเสียสละใช่ไหมคะสอนให้ทุกคนเนี่ยมีความรักต่อกัน นะคะและพระเยซูเนี่ยสิ้นพระชนเมื่ออายุได้33ปี นะคะด้วยการถูกนักบวชชาวยิวเนี่ยจับพระองค์เนี่ยตรึงบนไม้กางเขน นะคะอันนี้สำหรับศาสนาคริสต์ นะคะ ต่อไปก็จะเป็นศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลามเนี่ยก็คือศาสดาของศาสนาอิสลามคือใครคะนักเรียน ทราบไหมเอ่ย เก่งมากนะคะเก่ง ก็คือนบีมูฮัมมัดนะคะนบีมูฮัมมัดเนี่ยประสูติที่นครเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะเมื่อวันที่ 20 เมษายน พ.ศ. 1113 นะคะ เป็นบุตรของนายอับดุลเลาะห์แล้วก็นางอามีนะห์ นะคะ พระองค์เนี่ย ได้เผยแพร่นะคะพระพุทธศาสนา แล้วก็ท่านได้เดินทางประกาศศาสนาเป็นระยะเวลา 23 ปี ใช่ไหมเอ่ย แล้วพระองค์เนี่ยทรงสิ้นพระชนม์ตอนพระองค์อายุกี่ปีคะนักเรียน กี่ปีคะ63 ปี นะคะเก่งมากเลย63 ปีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นศาสนา พราหมณ์อินดูนะคะศาสนาพราหมณ์อินดู ใครทราบบ้างเอ่ยว่าศาสดาของศาสนาพราหมณ์อินดูเนี่ยคือใคร ทราบไหมคะ ใครตอบได้ยกมือเลยค่ะ เก่งมาก เก่งมากเลยค่ะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยจะไม่มีศาสดานะคะ แต่จะนับถือเทพเจ้า3พระองค์ นะคะ ก็จะมีพระพรหมนะคะ พระวิษณุและก็พระศิวะ นะคะ เขาจะนับถือเทพเจ้า3พระองค์นี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนดูว่าในส่วนของศาสนาพราหมณ์ฮินดู นะคะ เกิดขึ้นในประเทศอินเดียนะคะ ซึ่งเป็นศาสนาที่เก่าแก่ นะคะ เป็นศาสนาที่เก่าแก่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ประวัติของแต่ละศาสนา นะคะ นักเรียนเข้าใจไหมเอ่ยนะ เข้าใจไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นการทบทวนนะคะ ซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่เราสามารถทำร่วมกันและก็ทำพร้อมกัน นะคะนักเรียน เข้าใจไหมคะถ้านักเรียนเข้าใจนะคะ ครูก็ จบกิจกรรมเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน